นี่คือภาพของหมาหิวในบ่อทรายที่เราไปเจอกันในวันแรกนะคะ
ยกมาทั้งกระสอบเลยค่ะ
นี่คือภาพวันแรกที่เราเข้าไปเจอน้องหมาจรในบ่อทรายเนี่ยหิวกันเหมือนไม่เคยได้กินอะไรมาแรมปีนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการหุงข้าวนะคะ ต้มอกไก่ แล้วก็ขอรับบริจาคอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายตลอด สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ เรานำส่งให้น้องหมาจรในบ่อทรายไม่เคยขาดเลยนะคะ ก็เช่นกันนะคะ วันนี้ระดับน้ำในพื้นที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง อำเภอบางบาน อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ มีระดับน้ำขึ้นสูงนะคะ เราเลยจะต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเส้นทางในการส่งอาหารให้น้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ อาหารที่เราขอรับบริจาคมาเนี่ยนะคะ ก็จะส่งไว้ตามบ่อต่างๆ แล้วเราก็จะฝากคนงานไว้ให้ช่วยเทให้น้องหมาจรในบ่อทราย คนงานในบ่อทรายเนี่ยก็จะมีคนนะคะ
บาง
หลายๆคนด้วยที่รักสัตว์แต่ไม่มีรายได้ที่จะเลี้ยงน้องๆได้
รถก่อนเข้าไป